วัติ มารผจญ การเอาชนะหมู่มารก่อนตรัสรู้ ณ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ใต้ร่มโพธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้แห่งการตรัสรู้ เจ้าชายสิทธัตถะผู้ทรงบำเพ็ญเพียรมาอย่างยาวนานกว่าหกปี ได้ทรงนั่งประทับอยู่บนบัลลังก์หญ้าคา ที่ทรงจัดเตรียมไว้ พระองค์ทรงตั้งจิตอธิษฐานอย่างมั่นแน่วแน่ว่า แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไป จะเหลือแต่เอ็นและกระดูก หากยังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ก็จะไม่มีวันลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้เป็นอันขาด ขณะที่พระองค์ทรงเข้าสู่สมาธิอันลึกซึ้ง จิตของพระองค์กำลังก้าวเข้าสู่สภาวะที่บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ห่างไกลจากกิเลสทั้งปวง แสงแห่งการตรัสรู้กำลังจะฉายฉานขึ้นในมโนสำนึก แต่แล้วความสงบก็ถูกรบกวนด้วยพลังงานที่มืดมิด และไม่เป็นมงคล พญามารวัสวดี เทพบุตรแห่งสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวัสวดี ผู้ซึ่งมีความริษยาและหวงแหนอำนาจ ไม่ต้องการให้มีผู้ใดบรรลุธรรม และหลุดพ้นไปจากวัฏสงสาร อันเป็นอาณาเขตของตน ได้รู้ถึงความตั้งใจอันยิ่งใหญ่ของพระมหาบุรุษ พญามารไม่รอช้า ได้รวบรวมกองทัพมารอันยิ่งใหญ่สุดคณานับ มีจำนวนถึงสิบกองทัพหรือมารสิบกอง ที่ล้วนแต่มีรูปพรรณสันฐานน่าเกลียดน่ากลัว อาวุธครบมือ ส่งเสียงกึกก้องไปทั่วฟ้าดิน พร้อมที่จะเข้าโจมตีและทำลายความตั้งใจของพระมหาบุรุษ กองทัพมารทั้งสิบได้แก่ กาม ความทะยานอยากในกามคุณทั้งห้า รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส อรติ ความไม่ยินดี ความขัดข้องเคืองใจในสิ่งต่างๆ ชิวหา ความหิว ความกระหาย ตัณหา ความทะยานอยาก ถีนมิทธะ ความง่วงเหงาหานอน ความขี้เกียจ ภีรุ ความกลัว วิจิกิจฉา ความสงสัย ความลังเลใจ มักขะและถัมภะ และความตีตนเสมอ ลาภสักการะ ความต้องการลาภสักการะ ความรักใคร่ในชื่อเสียง อัตตุกังสนา ปรปุจฉา ความยกตนข่มท่าน และความดูหมิ่นผู้อื่น กองทัพมารเหล่านี้ได้กรีธาทัพเข้ามาล้อมรอบพระมหาบุรุษ บรรยากาศมืดมิดด้วยเมฆหมอก และพายุที่น่าสะพรึงกลัว ลูกศรไฟ ธนู และอาวุธนานาชนิด ถูกระดมยิงเข้าใส่ แต่ด้วยอำนาจแห่งพระบารมี และสติอันตั้งมั่น ลูกศรเหล่านั้นกลับกลายเป็นดอกไม้บูชา โปรยปรายลงมารอบกายพระองค์อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อการโจมตีด้วยกำลังไม่อาจทำอันตรายได้ พญามารจึงเปลี่ยนกลยุทธ์ ส่งธิดามารทั้งสามผู้เลอโฉม คือ ตัณหา อรดี และราคา ให้เข้าไปยั่วยวนพระมหาบุรุษ ธิดามารทั้งสามได้เนรมิตกายให้เป็นหญิงสาววัยต่างๆ ตั้งแต่กุมาริกา วัยรุ่น วัยกลางคน จนถึงวัยชรา พร้อมทั้งแสดงลีลายั่วยวนต่างๆนานา ด้วยหวังจะปลุกกามราคะให้เกิดขึ้นในพระทัย แต่พระมหาบุรุษมิได้ทรงหวั่นไหวแม้แต่น้อย พระองค์ทรงดำรงพระสติมั่นคง ประทับนั่งนิ่งสงบ ไม่ทรงชายตาแลธิดามารเหล่านั้นเลย ด้วยพระหทัยที่ปราศจากราคะโดยสิ้นเชิง ธิดามารทั้งสามจึงพ่ายแพ้ และต้องจากไปอย่างอับอาย เมื่อเห็นว่าการยั่วยวนด้วยกามคุณก็มิได้ผล พญามารจึงปรากฏกายขึ้นเอง ยืนอยู่ตรงหน้าพระมหาบุรุษ และกล่าวท้าทายด้วยเสียงอันดังกึกก้องว่า ดูกรสมณะ บัลลังก์โพธิบัลลังก์นี้ เป็นของข้าพเจ้าต่างหาก ท่านไม่ได้บำเพ็ญบารมีมากพอที่จะนั่งบนนี้ จงลุกขึ้นไปเสียเถิด พระมหาบุรุษทรงดำรงจิตมั่นไม่หวั่นไหว ทรงตอบด้วยพระสุรเสียงอันสงบแต่เปี่ยมด้วยพระปัญญาว่า ดูกรมาร บัลลังก์นี้มิใช่ของท่าน หากแต่เป็นบัลลังก์ของผู้ที่ได้บำเพ็ญบารมีมาเต็มเปี่ยมตลอดภพชาติอันยาวนาน และข้าพเจ้าได้บำเพ็ญเพียรบารมีมาอย่างสมบูรณ์แล้ว พญามารยังคงโต้แย้งว่า ท่านอ้างเช่นนั้น ใครเล่าจะเป็นพยานยืนยันการบำเพ็ญบารมีของท่านได้ ในเวลานั้นไม่มีใครอยู่ใกล้พระองค์เลยที่จะเป็นพยานได้ แต่พระมหาบุรุษทรงระลึกถึงบารมีอันยิ่งใหญ่ ที่ได้สั่งสมมาตลอดภพตลอดชาติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี และอุเบกขาบารมี ด้วยพระประสงค์ที่จะให้ทุกสิ่งเป็นพยานแห่งพระบารมีที่บริบูรณ์ พระองค์จึงทรงเหยียดพระหัตถ์ขวาลงไปสัมผัสพื้นธรณี พร้อมตรัสด้วยพระสุรเสียงอันก้องกังวานว่า มหาปฐพีนี้จงเป็นพยานแห่งการบำเพ็ญบารมีของตถาคตเถิด ทันใดนั้นเอง มหาปฐพีก็อันตรธานออกไป ปรากฏร่างของพระแม่ธรณี ผู้มีเรือนผมเปียยาวสยาย ทรงผุดขึ้นมาจากพื้นดิน ณ เบื้องพระพักตร์ของพระมหาบุรุษ พระแม่ธรณีทรงประนมมือถวายอภิวาท แล้วทรงกล่าวด้วยเสียงอันดังกังวานไปทั่วว่า ขอถวายพระพร มหาบุรุษเจ้าข้า หม่อมฉันขอเป็นพยานแห่งบารมีของพระองค์ น้ำที่พระองค์ทรงหลั่งทักษิโณทกทุกครั้งที่ทรงบำเพ็ญทานบารมีตลอดหลายภพหลายชาติ ได้รวมกันเป็นมวยผมของหม่อมฉันนี้ บัดนี้ถึงเวลาที่หม่อมฉันจะบีบมวยผม เพื่อให้น้ำนั้นหลั่งไหลออกไป เป็นพยานแห่งพระบารมีอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ กล่าวจบ พระแม่ธรณีก็ทรงบิดมวยผมของพระองค์ น้ำมหาศาลที่เกิดจากการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลของพระโพธิสัตว์ตลอดภพชาติอันยาวนาน ได้ไหลทะลักออกมาดุจกระแสน้ำท่วมฟ้าท่วมแผ่นดิน พัดพากองทัพมารทั้งปวงให้ลอยล่องไปไกล สลายหายไปในความว่างเปล่า พญามารและบริวารต่างตกใจกลัว ทนต่ออำนาจแห่งพระบารมี และพลังแห่งน้ำทักษิโณทกไม่ได้ ต้องพ่ายแพ้ล่าถอยไปในที่สุด เมื่อหมู่มารพ่ายแพ้หายไป ความมืดมิดก็มลายสิ้น แสงสว่างแห่งอรุณรุ่งก็เริ่มฉายจับขอบฟ้า ท้องฟ้ากลับคืนสู่ความสงบเงียบ และพระมหาบุรุษก็ทรงเข้าสู่สมาธิอันลึกซึ้ง ยิ่งขึ้นไป ไม่นานนัก พระองค์ก็ทรงตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในรุ่งอรุณของวันเพ็ญเดือนหก อันเป็นวันวิสาขบูชา ณ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั่นเอง เรื่องราวของมารผจญนี้ จึงเป็นสัญลักษณ์ของการเอาชนะกิเลส และอุปสรรคทั้งปวงด้วยพระปัญญา พระบารมี และพระวิริยะอุตสาหะอันยิ่งยวดของพระพุทธองค์ ก่อนที่จะทรงบรรลุพระสัมพัญญูตญาณ และนำแสงธรรมมาสู่โลก